สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะ กับมื้อนี้ บ่าวอ๊อฟอีสานบ้านนอกเฮานะครับ พาพี่พาน้องไปเอาผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ผลไม้ป่าครับ ผลไม้ที่บ่ได้ซื้อครับ บ่ได้ปลูกครับ บางเทื่อก็บ่ได้กิน บางเทื่อก็บ่ได้กินครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าบางปีก็บ่เป็นครับ ผลไม้ที่บ่ได้ซื้อบ่ได้ปลูกนี่บ่แม่นไปลักเด้ครับ โอ้ย ไปลักของเขาเจ้าบ่ได้เด้ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ ว่าผลไม้อิหยัง ครับ ไปกันเลย บ่แม่นผลไม้นี่เกิดขึ้นธรรมชาติครับ บ่ได้ปลูก อยู่พู้นครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ถึงแล้วครับบาดนี้ พี่น้องว่าผลไม้หยังเอา ว่าหมากอิหยัง นี่ครับ เปลือกมันบ่ เบิ่งเทิงต้นมันเด้อครับ นี่ครับ มันก็คือบักไฟนะครับ นี่พามาเอาบักไฟครับ บักไฟธรรมชาตินี่นะครับ อยู่ใน ที่ว่าเป็นผลไม้ป่านี่ครับ ในป่ายางครับ ในสวนยาง ในสวนยาง พี่น้องกันนี่แหละครับ มาเอาได้ครับ เนาะ ถ้าแม่นของเขาเจ้าก็บ่กล้ามาเอาแล้วครับ บักไฟครับ บักไฟป่า จะพาขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ นะครับ เอาไปเบิ่งเทิงต้นกันเลยว่า ครับ ขึ้นมาเทิงต้นแล้วบาดนี้ ก็สูงแน่อยู่ครับ พู้น ครับ โอ้ ดกๆ ทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อบาดนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ หน่วยยำยางอยู่ครับ บักไฟครับ ไฟบ่ได้ปลูกครับ หน่วยบ่ใหญ่ก็แซ่บครับ มาเอาไปกินครับมื้อนี้ เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ หายากครับ บางสวนเขาเจ้าก็ตัดถิ่มครับ บาง บ่ค่อยมีคนเอาไว้ปานใดครับ เหลืออยู่บ่กี่หม่อง นะครับ งามเลยครับ เอาไปแค่พอกินนะครับ ไปหลายกินบ่เบิดเน่า อยากเข้ามาเอาใหม่ครับ นี่แกะให้เบิ่งเนาะ สีม่วงครับพี่น้อง ข้างในนี่หวานครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ นี่ครับ ข้างในสีม่วงครับ ดกๆ ครับ ปีนี้ยังบ่ดกปานใดเด้นี่ครับ แต่ปีกายนี่บ่เป็น ปีก่อนนี่ดกกว่านี้ครับ ปีนี้ยังหน่วยน้อยครับ ครับ โอ้ย หวานๆ พี่น้อง ได้มาขึ้นเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ปลูกครับ เป็นเองธรรมชาติเฮานี่แหละ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกต้นทางพุ้นครับ อยู่พุ้น แถวทางพุ้นครับ ทางไกลอยู่ครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอีก ต้นนี้หวานแซ่บครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งอยู่พุ้นครับ ถึงแล้วครับต้นหนึ่ง มีอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้บ่ดกปานใดครับ แต่พอได้กิน แต่หน่วยทรงอวบๆ อยู่ครับ นี่เนาะครับ ต้นบ่ใหญ่ปานใดครับ บ่คือต้นนั้น สีม่วงคือกันครับ รสชาติคือกันนะครับ หวานๆ คือกัน อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้น้อยๆ ต้นนี้น้อยๆ ครับพี่น้อง เฮ้ย ต้นนี้สีนี้ครับนี่ เห็นบ่ ต้นนี้ออกสีใสๆ ขาวๆ ครับ หวานคือกันครับ นี่อีกต้นหนึ่งอยู่พู้นครับ หมากก็ยังเขียวอยู่พี่น้อง ที่ผมจะไปเอาพู้นครับ อยู่ทางพู้น สองต้นนี่ครับ ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งครับ ในป่ายางคือกันนี่นะครับ พาย่างให้เบิ่งอีกครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง ต้นนี้ดกครับ สะออนมากครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลูกเฮาก็ได้กินครับ นะครับ มีพอได้อยู่ได้กินครับ อันนี้สวนเจ้าของครับ อยู่ป่ายางของนี่แหละครับ ต้นนี้ พามาเบิ่ง รีวิวมันกัน ว่ามันสีอิหยังครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ โอ้ อันนี้สีขาวครับนี่ โฟกัสนี่ นี่ครับ หนึ่งสีม่วง อันหนึ่งสีขาวครับ รสชาติเนาะ โอ้ รสชาติก็หวานครับ แต่หวานแตกต่างกันอยู่ จักอธิบายบ่ถูกครับ ระหว่างสีม่วงกับสีขาว แต่ว่ายังสุกบ่ดีครับต้นนี้ ยังมีเขียวๆ ปนอยู่เนาะครับนี่ ต้องรอให้มันเหลืองจักหน่อยก่อนนะพี่น้อง พู้น รอให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งอยู่พู้นครับ ถึงแล้วครับบาดนี้ พาเบิ่งต้นนี้ครับ เชื่อบ่พี่น้อง ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งว่าหน่วยมันบ่คือกันเด้ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ เบิ่งสีมันเด้อ เดี๋ยวมาเทียบให้กันเบิ่ง เห็นบ่นี่ครับ นี่ นี่ออกสีแดง นี่ออกสีเหลืองครับ คนละพันธุ์กันครับ ผมก็บ่รู้ว่ามันมีพันธุ์หยังแน่ เดี๋ยวพาเบิ่งต้นนี้ครับ ต้นนี้สีหยัง นี่สีขาวนี่นะครับ รสชาตินี่บ่คือกันครับ พามาเบิ่งครับ เห็นบ่นี่ครับ ถึงขาวคือกัน รสชาติบ่คือกันนี่ ต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งครับนี่ พามาแกะเบิ่งครับ เห็นบ่ครับนี่ นี่ เบิ่งหน่วยสีนี่ครับ นี่ สีบ่คือกันนะพี่น้อง เห็นบ่ครับ หน่วยเปลือกสีแดงๆ นี่ ว่าทางในมันเป็นจั่งใด นี่ครับ นี่ ทางในออกสีใสๆ จักหน่อยครับ หวานคือกันพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ที่มีสองสีอยู่นี่ แล้วก็สาม มีสีม่วงกับสีแดงครับ เห็นบ่นี่ แล้วก็ตัวนี้ตัวเปลือกสีแดงครับ เปลือกออกแดงเนาะตัวนี้ นวลก็เป็นแบบจั่งซี้ล่ะครับ บ่คือกันเด้ครับนี่ ผลไม้ครับ บักไฟครับ เลยพี่น้องมาเลยอยากกินมากินเด้อครับ แซ่บๆ เลยครับ มีแต่หน่วยหวานๆ ครับ พันธุ์หวานทุกพันธุ์ครับ ผมรู้ว่ามันมีพันธุ์หยังแหน่ดอกครับ มันเกิดอยู่นี่ เกิดเองเนาะ ผมก็ว่าเอาบักไฟสู่พี่สู่น้องกินเนาะ นี่ครับ เอาไปส่ำนี้แหละครับ บ่เอาไปหลายดอก ไปแต่พอกิน ครับ อยากก็มาเอาใหม่เนาะ ทั้งต้นครับ เด้อพี่น้อง บาดนี้ กินแก้ง่วง ส่วนแลงๆ บ่ายๆ จั่งซี้อยากนอนครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาอยากนอน หาแนวไปกินครับ ไม้ป่าเฮาครับ บ้านๆ ผลไม้บ้านๆ บ่ไปปลูกเฮาก็ได้กินครับ บ่ได้ซื้อพร้อมครับ ให้พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปบ้านๆ เฮานี่แหละครับ ถ่ายไว้อยู่ ถ่ายไว้เบิ่งครับ หาอยู่หากิน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพให้เด้อครับ โรคหลายครับ พ้อกันคลิปหน้าพู้นละครับพี่น้อง สวัสดีครับ